แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเยโฮวาที่ให้ไว้กับเซรุบบาเบลว่า มิใช่ด้วยกำลัง มิใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ของประทานอีกอย่างหนึ่งคือ ของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผู้นำหลักที่เป็นนักประกาศที่ไปยืนเทศบนธรรมาสน์นะคะ แต่พูดถึงคนที่มีจิตใจและมีฤทธิ์เดช และมีการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยากจะไปประกาศให้คนอื่นมารู้จักกับพระเจ้า คนที่เป็นคริสเตียนประเภทนี้นะคะ มีจิตใจที่สนใจคนที่ไม่เชื่อ เขาอาจจะร้องไห้ เพื่อคนที่จะไปตกนรก เขามีจิตใจที่สงสารที่ถูกผีมารซาตานเอาเปรียบ เจ็บป่วย ไม่ได้รับความรอด เขาเห็นว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้น ตกอยู่ในการถูกแกล้ง เอาเปรียบจากความบาปจากผีมารซาตาน คนที่มีของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐนะคะ อาจจะไม่ใช่ผู้นำใหญ่หรือคริสตจักรเหล่านี้ มักจะชอบชวนเพื่อนมาในโบสถ์ โทรศัพท์ไปชวนเพื่อน จัดเลี้ยงข้าว นำคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามาหาพระเจ้า หรืออาจจะไปซื้อหนังสือคริสเตียน เอาไปแจกให้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้รับใช้แห่งข่าวประเสริฐ ตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า ซึ่งโปรดประทานแก่ข้าพเจ้า โดยการกระทำแห่งฤทธิเดชของพระองค์ ทรงโปรดประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นคนเล็กน้อยกว่าคนเล็กน้อยที่สุด ในพวกวิสุทธิชนทั้งหมด ทรงให้ข้าพเจ้าประกาศแก่คนต่างชาติ ถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์อันหาที่สุดมิได้ คุณผู้ฟังคะ อาจารย์เปาโลนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งในพระคัมภีร์ที่มีของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่หนึ่งในบรรดาสาวกทั้ง12คนหรือผู้นำใหญ่ในคริสตจักร แต่เขานะคะมีหัวใจ และการสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการประกาศข่าวประเสริฐให้กับชาวต่างชาติ เป็นพยานออกไปรับใช้มีสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อนำคนที่ยังไม่ได้รับความรอดมารู้จักพระเจ้าและได้รับความรอดนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อนำคนที่ยังไม่เชื่ออีกมากมายมารู้จักพระองค์และได้รับความรอดและลูกขอเป็นคนนั้นที่มีหัวใจและการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการประกาศข่าวประเสริฐนี้ ลูกไม่อยากเห็นผู้คนต้องตกนรกเพราะพระองค์ทรงตรัสไว้ในถ้อยคำของพระองค์ว่าพระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพินาศเลย อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ